อยู่กันที่แบบฝึกหัดที่ 2.9 นะคะ คณิตศาสตร์ป.5 เล่ม 1 บทที่ 2 ทศนิยมค่ะ เป็นแบบฝึกหัดของสสวท.อยู่ในหน้าที่ 78 ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการแสดงวิธีการหาผลหารค่ะ ของทศนิยมกับจำนวนนับนะคะ โดยวิธีการเปลี่ยนทศนิยมให้กลับไปเป็นเศษส่วนค่ะ จากนั้นก็ดำเนินการหารเศษส่วนตามหลักการหารเศษส่วนค่ะ มาดูกันที่ข้อที่ 1 ค่ะ 2.4 หารด้วย 3 ค่ะ 2.4 ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนกลับไปเป็นเศษส่วนนะคะ ก็จะได้เป็นเศษ 24 ส่วน 10 ค่ะ หารด้วย 3 ซึ่ง 3 ก็คือ 3 ส่วน 1 นั่นเองค่ะ หลักการหารเศษส่วนนะคะ ตัวตั้งคงเดิมค่ะ คือเศษ 24 ส่วน 10 คงเดิมค่ะ จากนั้นเปลี่ยนหารเป็นคูณค่ะ ตัวหารกลับเศษเป็นส่วน จาก 3 ส่วน 1 ก็กลับเป็นเศษ 1 ส่วน 3 ค่ะ จากนั้นเราก็ดูว่าเราสามารถตัดทอนได้หรือไม่ ถ้าเราสามารถตัดทอนได้เราก็ตัดทอนค่ะ เราจะตัดคู่ของ 24 กับ 3 นะคะ โดยใช้แม่ 3 ค่ะ 3 ตัด 3 ได้ 1 ครั้ง 3 ตัด 24 ได้ 8 ครั้งค่ะ เราก็จะเหลือ 8 คูณกับ 1 ค่ะ 8 คูณกับ 1 ก็ได้ 8 ค่ะ 10 คูณกับ 1 ได้ 10 ได้เศษ 8 ส่วน 10 ค่ะ ซึ่งเศษ 8 ส่วน 10 ถ้าเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้ทศนิยม 1 ตำแหน่งค่ะ คือ 0.8 นั่นเองค่ะต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ 5.92 หารด้วย 8 ค่ะ 5.92 นะคะ เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งค่ะ ถ้าเกิดว่าเราจะเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนนะคะ ก็จะได้ตัวส่วนเป็น 100 ค่ะ จะได้เป็น 592 ค่ะ ที่มีส่วนเป็น 100 ค่ะ หารด้วย 8 ก็คือ 8 ส่วน 1 นั่นเองค่ะใช้หลักการหารเศษส่วนค่ะ ก็คือตัวตั้งคงเดิมค่ะ 592 ส่วน 100 คงเดิมค่ะ เปลี่ยนหารเป็นคูณค่ะ ตัวหารกับเศษเป็นส่วนค่ะ จากเศษ 8 ส่วน 1 กลับเป็นเศษ 1 ส่วน 8 ค่ะ จากนั้นเราก็ตัดทอนค่ะ โดยในการตัดทอนนะคะ เราก็จะเลือกคู่ที่สามารถตัดทอนได้นะคะ การตัดทอนก็คือการหาตัวเลขมาหารให้ลงตัวนั่นเองค่ะ เราจะตัดคู่ของ 592 กับ 8 ค่ะ โดยใช้แม่ 8 มาตัดทอนค่ะ 8 1 8 8 อะไรให้ได้59 ก็มี 8 7 56 ใช่ไหมคะ 59 ลบ 56 ก็เหลือ 3 ดึง 2 ลงมาเป็น 32 8 อะไรให้ได้ 32 ก็คือ 8 4 32 นั่นเองค่ะ แสดงว่า 8 เนี่ยตัด 592 ได้ 74 ครั้งนั่นเองค่ะ ตัวเศษก็จะเหลือ 74 คูณกับ 1 ได้ 74 ตัวส่วนเหลือ 100 คูณ 1 ได้ 100 ค่ะ เศษ 74 ส่วน 100 ถ้าเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมจะได้ทศนิยม 2 ตำแหน่งคือ 0.74 นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ 11.4 หารด้วย 6 ค่ะ 11.4 ถ้าเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนนะคะ ก็จะมีตัวส่วนเป็น 10 ค่ะ จะได้ 114 ส่วน 10 หารด้วย 6 ก็คือ 6 ส่วน 1 นั่นเองค่ะ ตัวตั้งคงเดิมค่ะ ตัวตั้งก็คือเศษ 114 ส่วน 10 เปลี่ยนหารเป็นคูณค่ะ ตัวหารกลับเศษเป็นส่วน จาก 6 ส่วน 1 ก็กลับเป็นเศษ 1 ส่วน 6 นั่นเองค่ะ และเราก็จะมาตัดทอนค่ะ โดยตัดคู่ 6 กับ 114 โดยใช้แม่ 6 ค่ะ 6 ตัด 6 ได้ 1 ครั้งค่ะ 6 ตัด 114 ค่ะ โดยเริ่มจาก 6 อะไรใกล้เคียง 11 มากที่สุดก็คือ 6 1 6 ค่ะ 11 ลบ 6 เหลือ 5 ดึง 5 ลงมากลายเป็น 54 6 อะไรให้ได้ 54 ก็คือ 6 9 54 นั่นเองค่ะ แสดงว่า 6 สามารถตัด 114 ได้ 19 ครั้งค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือตัวเศษคือ 19 คูณ 1 ได้ 19 ตัวส่วน 10 คูณ 1 ได้ 10 ค่ะ ได้เศษ 19 ส่วน 10 ถ้าเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้ทศนิยม 1 ตำแหน่งค่ะ คือ 1.9 นั่นเอง ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ 27.69 หารด้วย 13 ค่ะ 27.69 นะคะ ถ้าเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนจะมีตัวส่วนเป็น 100 ค่ะ จะได้ 2,769 ส่วน 100 ค่ะ หารด้วย 13 ส่วน 1 ค่ะ ตัวตั้งคงเดิมค่ะ 2,769 ส่วน 100 คงเดิมนะคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณค่ะ ตัวหารกลับเศษเป็นส่วน จากเศษ 13 ส่วน 1 กลับเป็นเศษ 1 ส่วน 13 ค่ะ จากนั้นให้เราตัดทอนค่ะ ก็คือตัดคู่ของ 2,769 กับ 13 นั่นเองค่ะ 13 ตัดตัวเองได้ 1 ครั้งค่ะ 13 อะไรใกล้เคียง 27 มากที่สุดก็คือ 13 2 26 ค่ะ 27 ลบ 26 เหลือ 1 ดึง 6 ลงมากลายเป็น 16 ค่ะ 13 อะไรใกล้เคียง 16 มากที่สุดก็คือ 13 1 13 ค่ะ 16 ลบ 13 เหลือ 3 ค่ะ ดึง 9 ลงมาได้ 39 ค่ะ 13 อะไรให้ได้ 39 ก็คือ 13 3 39 นั่นเองค่ะ แสดงว่า 13 ตัด 2,769 จะได้ 213 ครั้งค่ะ ตัวเศษก็จะเหลือ 213 คูณ 1 ได้ 213 ค่ะ ตัวส่วนเหลือ 100 คูณ 1 ได้ 100 ค่ะ ตัวส่วนเป็น 100 เขียนให้อยู่ในรูปทศนิยม 2 ตำแหน่งค่ะ ได้คำตอบคือ 2.13 ค่ะ ต่อมาข้อที่ 5 ค่ะ 5.275 หารด้วย 25 ค่ะ 5.275 นะคะ เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งค่ะ ถ้าเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนจะมีตัวส่วนเป็น 1,000 ค่ะ จะได้เป็น 5,275 ส่วน 1,000 ค่ะ หารด้วยเศษ 25 ส่วน 1 ค่ะ ตัวตั้งคงเดิมค่ะ คือเศษ 5,275 ส่วน 1,000 คงเดิมค่ะ เปลี่ยนหารเป็นคูณค่ะ ตัวหารกลับเศษเป็นส่วนจากเศษ 25 ส่วน 1 กลับเป็นเศษ 1 ส่วน 25 ค่ะ จากนั้นเราก็ตัดทอนค่ะ โดยเลือกตัดคู่ 25 กับ 5,275 ค่ะ 25 ตัดตัวเองได้ 1 ครั้งค่ะ ต่อมาเอา 25 มาตัด 5,275 ค่ะ โดยดูว่า 25 อะไรใกล้เคียง 52 มากที่สุด ก็คือ 25 2 50 ค่ะ 52 ลบ 50 เหลือ 2 ดึง 7 ลงมากลายเป็น 27 25 ที่ใกล้เคียง 27 มากที่สุดก็คือ 25 1 25 นั่นเองค่ะ 27 ลบ 25 เหลือ 2 ค่ะ ดึง 5 ลงมากลายเป็น 25 ค่ะ 25 อะไรให้ได้ 25 ก็คือ 25 1 25 นั่นเองค่ะ แสดงว่า 25 สามารถตัด 5,275 ได้ทั้งหมด 211 ครั้งนั่นเองค่ะ ตัวเศษเราก็จะเหลือ 211 คูณกับ 1 ก็จะได้ 211 ค่ะ ตัวส่วนเหลือ 1,000 คูณกับ 1 ได้ 1,000 ค่ะ ตัวส่วนเป็น 1,000 คำตอบเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งค่ะ ได้คำตอบคือ 0.211 ค่ะ ต่อมามาดูกันที่ข้อที่ 6 ค่ะ 45.05 หารด้วย 17 ค่ะ 45.05 ถ้าเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนนะคะ ก็จะมีส่วนเป็น 100 ค่ะ ได้เป็น 4,505 ส่วน 100 ค่ะ หารด้วยเศษ 17 ส่วน 1 ค่ะ ตัวตั้งคงเดิมค่ะ เปลี่ยนหารเป็นคูณ ตัวหารกลับ เศษเป็นส่วนค่ะ จากนั้นเราก็ตัดทอนค่ะ โดยใช้แม่ 17 ค่ะ 17 ตัด 17 ได้ 1 ครั้งค่ะ 17 ตัด 4,505 ได้ทั้งหมด 265 ครั้งนั่นเองค่ะ ตัวเศษเราก็จะเหลือ 265 คูณ 1 ได้ 265 ค่ะ ตัวส่วนเหลือ 100 คูณ 1 ได้ 100 ค่ะ ตัวส่วนเป็น 100 คำตอบเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งค่ะ ได้คำตอบคือ 2.65 นั่นเองค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ในแบบฝึกหัดหน้า 78 ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดถัดไปในคลิปวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ